เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายวิริเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู ร่วมกับศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด จังหวัดหนองบัวลำพู ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอเมือง และโรงพยาบาลหนองบัวลำพู ดำเนินการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดลูกจ้าง ในสถานประกอบกิจการ ตามโครงการค้นหาผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด ในสถานประกอบกิจการจำนวนหนึ่งแห่ง ประเภทกิจการรัฐวิสาหกิจ มีลูกจ้างเข้าตรวจปัสสาวะ เพื่อหาสารเสพติด จำนวน แปดสิบห้า คน ผลการตรวจพบสารเสพติด สาม คน ต่อมาเวลา เก้านาฬิกา นายวิริเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู มอบหมายให้ นายทวีศักดิ์ ศรีภูแพน นักวิชาการแรงงาน และนางสาวปิยพรสิทธิ นักวิชาการแรงงาน ร่วมสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิงเบื้องต้น แฟลชเอ็กซ์เพรส สาขานากลาง ณ แฟลชเอ็กซ์เพรส สาขานากลาง ตำบลนากลาง อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำพู ต่อมาในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายวิริเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู มอบหมายให้ นางสาวกนกอรพิชัยคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมคณะทำงาน ตรวจประเมินการรับรองมาตรฐานการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการ มยส ณ บริษัทไนท์แอปเปิลจำกัด สาขาหนองบัวลำพู ตำบลนาคำไฮ อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายวิริเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู ร่วมประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ เพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจบการศึกษาภาคบังคับ ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้นหนึ่ง อาคารฝึกอบรม สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานหนองบัวลำพู โดยมีนายสมศักดิ์ สุวรรณสุจริต ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน เป็นประธานในการประชุม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายวิริเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู ประชุมคณะทำงาน ประเมินสถานประกอบกิจการ ตามมาตรฐานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำพู ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดหนองบัวลำพู ในวันเดียวกัน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายวิรเดชอินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ดำเนินการรับคำร้องจากลูกจ้าง กรณีนายจ้างเลิกจ้าง ไม่จ่ายค่าจ้างและค่าชดเชย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายวิรเดชอินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู มอบหมายให้ นางสาวกนกอรพิชัยคำ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมรับทราบปัญหาและความต้องการของพื้นที่ ตามโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนบ้านหนองแก สระแก้ววิทยา หมู่ที่สอง ตำบลหนองแก อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีนายศศิน พัฒนพิรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นประธาน ในวันเดียวกัน เวลา สิบสามนาฬิกา นายวิรเดชอินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรอง รับรองมาตรฐานการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีนายอนุพงษ์คำภูแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูเป็นประธาน ในวันเดียวกัน เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นายวิรเดชอินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน จังหวัดหนองบัวลำภู เพื่อพิจารณาบำเหน็จความชอบ กรณีพิเศษให้แก่ผู้ปฏิบัติงาน ด้านยาเสพติด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ศาลากลางจังหวัดหนองบัวลำภู เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายวิรเดชอินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู มอบหมายให้ นายทวีศักดิ์ศรีภูแพน นักวิชาการแรงงาน และนางสาวปิยพรสิทธิ นักวิชาการแรงงาน ร่วมสังเกตการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ จำกัดมหาชน ตำบลโพชัย อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู ในวันเดียวกัน เวลา เก้านาฬิกา นายวิรเดชอินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมพิธีเปิดโครงการพัฒนาเครือข่าย ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมโครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำเครือข่าย ประกันสังคมภายใต้นโยบาย ขับเคลื่อนการขยายความคุ้มครอง ประกันสังคมสู่ความสำเร็จ เอส เอส โอ Trust ณ โรงแรมนันทพงษ์แกรนด์ ตำบลลำพู อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู โดยมีนายศักดินาถ สนธิศักดิ์โยธิน ผู้ตรวจราชการกรมสำนักงานประกันสังคม เป็นประธาน ในวันเดียวกันเวลา เก้านาฬิกา นายวิรเดช อินทวงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภู มอบหมายให้ นายทวีศักดิ์ศรีภูแพน นักวิชาการแรงงาน และนางสาวปิยพรสิทธิ นักวิชาการแรงงาน ร่วมตรวจบูรณาการเพื่อป้องกัน และแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน จังหวัดหนองบัวลำภู ในเขตพื้นที่อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู จำนวนสองแห่ง ลุ่มภูสวัสดิ์รายงาน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ